ครกไม้ไทยลาวมีอาหารอีสานสุแนวไปหมองไหนบ่มีมาหมองนี่มียากสำไหนเฮาก็สิไปหามาให้แซ่บซามานานกว่า30 ปีว่าแซ่บแซ่บ
สวัสดีครับ กับผมที่เคารพ มื้อนี้ห่านครกไม้ไทยลาวเสนอเมนูพิเศษ ซึ่งผู้ใส่กับมักเมยิ่งกับมักครับ เมนูนั้นคือเมนูนอ
น้องยังเอาดีๆนะ
นอครับนอไม่ครับ
อ๋อนึกว่าน้องอันนั้น
เอาน้อยอย่างน้อยนั่นน่ะ
น้องใหม่ขึ้นจะว่าละ
บ่ <laughs> เมนูนอไม่ครับ
เอาไปบัดนี้ มื้อนี้สิไปหาหน่อไม้ หน่อไม้มันก็เกิดอยู่ห้วยหน่อไม้มันก็เกิดอยู่ห้วย บางเทื่อมันก็เกิดอยู่ภูบางเทื่อมันก็เกิดอยู่ภูผู้ใดไปภูเดี๋ยวเบิ่งกะเห็นผู้ใดกะฮูเดี๋ยวเบิ่งกะเห็น หน่อไม้แล้วมันมีหลายอย่างหน่อต่างๆหน่อน้อยหน่อใหญ่แล้วแต่ไผมักบ่คือกันแล้วแต่ไผเพิ่นมักบ่คือกัน บางคนเขาก็มักหน่อน้อยบางคนเขาก็มักหน่อใหญ่ บางคนเขาก็มักหน่อใหญ่แล้วแต่คนมักบ่คือกันแล้วแต่คนมักบ่คือกัน หมอแคนล่ะจะมักหน่อหยัง
ส่วนหมอแค้นมักน้อยใหญ่ๆส่วนหมอแค้นมักน้อยใหญ่ๆ
แม่นซะบ่ หน่อไม้น่ะมันอยู่ในดินแต่ในตุงสินแล้วมันหน่ออีหยังในตุงสินแล้วมันหน่ออีหยัง เกิดในตุงสินแต่ว่าหน่อหยังพี่น้องหน่อหยังนะพี่น้องในตุงสินมันหน่อหยัง หน่อไม้มันก็อยู่ในป่าหน่อไม้มันก็เกิดอยู่ป่าแต่ไตงามขาล่ะมันหน่ออีหยังไตงามขาล่ะมันหน่ออีหยัง ไตงามขาหน่อหยังหมอแคน
ใต้งามขาจะไปหาตำเอาใต้งามขาจะไปถามแม่ครัวเอาเด้อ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 
สูตรอาหารอีสานของห่านครกไม้ไทยลาวมื้อนี้คือ แกงเปอะหน่อไม้สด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 
มาแล้วมาแล้ว
เป็นหยังเป็นหยังล่ะ
แกงนอ
แกงนอป่ะ
แกงนอ
เจ้าขี้ยังมาดิ
ขี้มาครับ
ใส่มาอยู่ดิ
นี่เด้ครับ
โอ้ยมาหาตัวถือการเผาเดือข้างมาไอ้มีสองขาโอ้มาหาตัวเป็นทั่วทีไปเอานี่บ้างเอา
แกงนอหยังเนาะจะบ้า
เสียบ กินเลยเฮา น้อยโอ้ขาวจุนพูน โอ้ยน้อใหม่น้อใหม่แล้วไม่รุ่นด้วยพอนะ โอ้เสีย
Okay. Okay.
เป็นจังไดแซ่บบ่
แซ่บ
บ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อันนี้เขาไปกินย่ำได้เนี่ย
เอาไปกินน้ำเศร้าก็ได้
บ่ อันอยู่นี่เดี๋ยวเอากินย่ำได้กันนี่ถืออยู่นี่นะ
ฮะ โอ้ยอันนี้กินน้ำเวลาขับขัน
ไอ้พวก เศร้าขายกาแฟก่อนเจ้า มาซีมเบิ้งนี่แซ่บเป็นแซ่บน้องใหม่วัยรุ่นน้องใหม่วัยรุ่นอายุ15 ปีขาวจวนแล้วซีมเบิ้งเจ้าแซ่บเป็นแซ่บ
เลยค่ะซิมเลย
แซ่บซีมเบิ้ง บ่ซีมกินก็ได้นี่ แซ่บบ่ขันมันแซ่บกินเลยเด้อแซ่บบ่
ครับขนาด
บ่
เป็นจังไดครับ สูตรอาหารอีสานจากคงใหม่ไทยเราเป็นจังไดครับแซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
เก็บออมเงินเดือนมาซื้อรถเข็น ออกตระเวนตามซอกตรอกซอย ส้มตำข้าวเหนียวลาบก้อย ของหำน้อยค่อยๆโด่งดัง จากรถเข็นเป็นซุ้มมุงจาก ปากต่อปากก็เล่าสู่กันฟัง แซบจนนักร้องดาราหนังก็ยังมานั่งร้านหำน้อยซอยแซ่ เฮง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 แล้วมาคำหน่อย รวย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 แล้ว เสียหำน้อย